สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีครบเซตนี้นะครับ รับเงินทันที หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ หากใครมีเหรียญตามที่เราต้องการให้แอดไลน์มาตามนี้นะครับ Y Y E E B B นะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ เหรียญที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็จะมีเหรียญหลายชนิดราคานะครับ ในรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ก็มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบสตางค์ หนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท และก็สิบบาทนะครับ ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้นชมคลิปให้จบนะครับ จะได้หาเหรียญมาขายให้กับกระผมได้ถูกต้องนะครับ มาชมเหรียญที่หนึ่งเลยนะครับ ที่ผมจะรับซื้อนะครับ นั่นก็คือเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ลักษณะที่ผมจะรับซื้อนั้น ถ้าเป็นเหรียญแบบปกติ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ผมจะรับซื้อก็คือ แบบที่เป็นพระเศียรกลับนะครับ สังเกตแบบนี้นะครับ จับเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับ หันเหรียญมาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ พอหันมาแล้ว ด้านก้อยหันขึ้นด้านบน ยังไม่มีราคานะครับ ด้านก้อยต้องหันลงด้านล่างนะครับ ถึงจะมีราคานะครับ เรียกว่าเหรียญพระเศียรกลับนะครับ ถ้าสภาพสวยใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละหกร้อยบาทนะครับ แล้วก็เหรียญแบบพระเศียรขวางนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ จับเหรียญมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หันเหรียญมาแบบเดิมนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ยังไม่รับซื้อนะครับ พอหันมาแล้วนะครับ ด้านก้อยนะครับ ต้องขวางมาทางนี้ก็ได้ หรือว่าขวางมาทางนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละสามร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ที่ผมจะรับซื้อนั้น ก็เช่นกันครับเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับ ลักษณะก็ทำแบบเมื่อกี้เลยนะครับ จับเหรียญมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หันเหรียญมาแบบนี้นะครับ พอหันมาแล้วถ้าด้านก้อยหันขึ้นแบบนี้ ยังไม่รับซื้อนะครับด้านก้อยต้องหันลงแบบนี้นะครับ สภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละเจ็ดร้อยบาทนะครับ และก็แบบพระเศียรขวางเช่นกันนะครับจับเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับวิธีนะครับ แล้วก็หันเหรียญมาแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับ พอหันมาแล้ว ด้านก้อยต้องขวางมาทางนี้นะครับหรือว่าขวางมาทางนี้ก็ได้นะครับ สภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ที่ผมจะรับซื้อนั้น ก็ต้องเป็นแบบเหรียญพระเศียรกลับเช่นกันนะครับ วิธีสังเกตจับเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หันเหรียญมาแบบนี้นะครับ พอหันมาแล้วถ้าด้านก้อยหันขึ้นด้านบน ยังไม่รับซื้อนะครับ ด้านก้อยต้องหันลงด้านล่างนะครับ ถ้าสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละแปดร้อยบาทนะครับ และก็เป็นแบบพระเศียรขวางนะครับจับเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับ หันเหรียญมาแบบนี้นะครับ พอหันมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ยังไม่รับซื้อนะครับ ด้านก้อยต้องขวางมาทางนี้หรือว่าขวางมาทางนี้ก็ได้นะครับ สภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาก็คือเหรียญสองบาทนะครับ เหรียญสองบาทที่ผมจะรับซื้อก็เช่นเดียวกันครับต้องเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับ จับเหรียญขึ้นมาแบบนี้ หันเหรียญมาแบบนี้นะครับ พอหันมาแล้วถ้าด้านก้อยหันขึ้นด้านบนยังไม่รับซื้อนะครับ ด้านก้อยต้องหันลงด้านล่างนะครับ สภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละเก้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็แบบพระเศียรขวางเช่นกันนะครับจับเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็หันเหรียญมาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับด้านก้อยต้องขวางมาทางนี้หรือว่าขวางมาทางนี้ก็ได้นะครับ สภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาทก็เช่นกันนะครับ เหรียญที่ผมจะรับซื้อนั้นต้องเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับจับเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็หันเหรียญมาแบบนี้นะครับ พอหันมาแล้วถ้าด้านก้อยหันขึ้นด้านบนยังไม่รับซื้อนะครับ ด้านก้อยต้องหันลงด้านล่างนะครับ สภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็แบบพระเศียรขวางเช่นกันนะครับจับเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็หันเหรียญมาแบบนี้นะครับ พอหันมาแล้วนะครับ ถ้าด้านก้อยหันขึ้นด้านบนแบบนี้ ไม่รับซื้อนะครับ ด้านก้อยต้องขวางมาทางนี้หรือว่าขวางมาทางนี้ก็ได้นะครับ สภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละหกร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญสิบบาทก็เช่นกันนะครับเหรียญที่ผมจะมารับซื้อ หรือว่าผมรับซื้อนั้นต้องเป็นแบบพระเศียรกลับเช่นเดียวกันนะครับจับเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับวิธี แล้วก็หันเหรียญมาแบบนี้นะครับพอหันมาแล้วนะครับ ถ้าด้านก้อยหันขึ้นด้านบนแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับ ด้านก้อยต้องหันลงด้านล่างนะครับ ถึงจะรับซื้อนะครับสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับแบบพระเศียรขวางผมก็รับซื้อนะครับจับเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็หันเหรียญมาแบบนี้นะครับ ถ้าด้านก้อยหันขึ้นด้านบนแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับ ด้านก้อยต้องขวางมาทางนี้หรือว่าขวางมาทางนี้ก็ได้นะครับ สภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละเจ็ดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญสิบบาท เช่นเดียวกันนะครับ ราคาจะสูงกว่าบรรดาที่ผมได้พูดมาทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็คือ เหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับ แต่ว่า ให้เป็นสีเงินล้วนทั้งเหรียญนะครับให้เป็นลักษณะแบบเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยต่อแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าให้เป็นเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับ เขียนคำว่าสิบบาทนะครับขนาดเท่ากับเหรียญสิบบาทสองสี เลยนะครับรุ่นนี้เลยนะครับ ขนาดเท่านี้ แล้วก็เป็นเหรียญสิบบาทนะครับแต่ว่ามีลักษณะ เป็นโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ ราคาที่ผมว่ามานั้น ก็ต้องดูสภาพของเหรียญอีกนะครับ ถ้าสภาพใหม่ราคาก็แพงสภาพเก่าราคาก็ถูกลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีครบเซตทั้งหมดที่ผมได้อธิบายมาที่ผมจะรับซื้อนะครับ รับเงินจากผมทันที หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับแต่ถ้าหากว่าหาไม่ได้ครบเซตแบบที่ผมได้พูดมานะครับอาจจะมีแค่หนึ่งเหรียญสองเหรียญนะครับ ก็ขายได้เช่นกันนะครับราคาตามที่ผมได้อธิบายไปนะครับ หากมีนะครับ แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปมาแบบชัดๆนะครับ